ครับท่านผู้ชมครับเจอช่องชินโจ ชินโจครับ วันนี้มา ที่สนามรักษาสกุลครับ อำเภอบางมหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาพบกับอาจารย์ก๊อฟครับ ทำการสอนน้องเบอร์9อยู่นี่ครับ วันนี้ให้อาจารย์ก๊อฟ ดูทางเรียบชินโจที่มีปัญหาที่ช้าครับ
เห็นไหม พอมันเอ็งเข้าไปชิดน่ะมันเลยมันอยู่เนี่ย ฉะนั้นถ้าเองเลี้ยวมาให้เต็มน่ะเนี่ยมันเลี้ยวมาแล้วหัวออกมาทางนี้ก่อนแล้วบานออกไปสักวาเลยน่ะแล้วไอ้ตัดกลับเข้ามาคันเร่งมันจะนวลพลิกได้ง่ายนั่นคือวิธีที่จะทำให้เราเร็วโดยการที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งมาก พลิก เราดูเรานิ่งๆเนี่ย
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ FC ของชินโจนะครับ ส่งข้อความมาบอกว่า อยากให้อาจารย์ก็พูดเยอะๆสอนเยอะๆครับ พูดดีมีประโยชน์แก่นักขับขี่มากครับ FC ชินโจบอกชอบอาจารย์เวลาสอนมากได้ความรู้เยอะ
ของวัวครับ
ครับอาจารย์พูดเป็นสอนเป็นครับ นี่อาจารย์ครับ เดี๋ยว FC ก็ไปฟังเอาตอนอาจารย์สอนกันแล้วกันนะครับ นี่ครับชินโจยังช้าทางเรียบครับอาจารย์ก็เลยให้ตัด
แต่ขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์
ไตหนัดนอกครับ เปลี่ยนเกียร์ นี่ครับ บอกโดดใครก็โดดได้ครับทางเรียบนี่ครับอาจารย์บอกให้กดรถ รถไปข้างหน้าล้อหลัง นี่ครับ อาจารย์ให้ยืนแล้วกดรถทางโค้งครับ กดเข้าเลนในหมดเลยครับ ไม่ต้องไปรอ ช่องชินโจก็ขอขอบคุณอาจารย์ก๊อฟครับ นี่ใช้เกียร์เราไม่ก้ม ใส่เกียร์ยังติดอยู่ครับยังอ่อนอยู่ครับ ตัดในไม่ต้องร้อยเบงครับ ได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ต้องฝึกครับ ครับอาจารย์ ฝึกไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวไปวอร์มข้างในสัก5 รอบแล้วพอก่อน นะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ